อ่าครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบหนองครับพี่น้อง อ่าบรรยากาศรอบหนองครับพี่น้อง วันนี้คนมาหลายหลายครับพี่น้องมาลงป่าบ้านดงวังพังเนาะครับผม อ่าแถวอำเภอหนองหานนะครับพี่น้องตำบลสะแบง
นะครับพี่พี่น้องนะครับเดี๋ยวแข่ง
อ้าวเริ่มแล้วครับพี่น้อง
นะครับก็ขอให้โชคดีนะครับ
อ้าวดอกแรกครับพี่น้องโอ้ยขาวจนพูนพี่น้องดอกแรกคุณนะอ้าวมันหมานครับทุกท่านครับดอกแรกครับพี่น้อง
ขอขอบคุณ
ครับคุณนะครับ
พี่น้องนะครับ
ดอกแรกครับพี่น้องเบื้องกันไปก่อน ขาวจนพูนอยู่พี่น้องคุณนะ คุณนะ ตักปลากัน
เอาครับเอาครับเอาครับครับที่ปากพรครับครับ
พี่น้องขาวจนพูนอยู่ทางหมุนครับคุณนะตักบอลนี่เบิดอยู่คุณนะอ้าคุณนะ ปลาตลาดด่างพี่น้อง ยังตักบ่เบิดอยู่คุณนะ ขาวๆเลยครับคุณนะ ปลายังตักกันรั่วๆได้พี่น้องเนาะดอกแรกครับพี่น้อง ตองมาแล้วพี่น้องคุณนะ ครับอ่าเป็นพกเป็นพกพี่น้องคุณนะ คุณนะพี่น้อง รั่วๆเลยเขารั่วๆแล้วครับพี่น้องอ่า อ่าดอกแรกครับผมขาวๆผ่านดอกไฟพี่น้องเอ้ย ครับปะตองเขาพี่น้อง ตักมันได้ได้นะครับผม อ่าเรียบร้อยครับพี่น้องปะตอง พูดนะครับพี่น้องเสือส้มอ่าพูดนะ เสือแดงครับพี่น้องพูดนะ อุ้ยพูดนะเขารั่วๆครับ พูดนะป๊าดหกหกพี่น้องเอ้า บาทละเป็นโล่ไปละทั้งคนนะพี่น้องพูดนะ อุ้ยเขาเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ เสือแดงครับพี่น้องเสือแดงอุ้ยพูดนะ พูดนะครับโอ้ย เขาเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อพูดนะ ปะตองเขาครับปะตองเขาครับพี่น้องฮึบ อ่า น้ำมันลึกได้อพี่น้องน้ำมันตื้นครับ <laughs> ว่ามันเลยเอาปลาคอนครับพี่น้อง พูดอ่ะอุ้ย โคตรโคตรแล้วพี่น้อง พูดอ่ะ เอาเป็นพวกเป็นพวกเลยครับผม ของไงเขาครับพี่น้อง ตองเขาครับพี่น้องมาตองเขา ฮึบ ยังไม่ได้เลยพี่น้องยังไม่ได้พูดอ่ะโอ้ยเป็นจุดเป็นจุดครับผม ตองไงครับพี่น้อง เบื้องน้ำรถนะเพียงหัวเขาพี่น้องว่าปลาคอน อุ้ยคุณนะพี่น้อง เสือแค่นี้สีเขียวคุณนะป้าดเป็นพกเป็นพกเลย เบื้องเสือสีแดงเขาว่าเอาพี่น้องพูดอ่ะสีแดงกับเขาครับ อุ้ย เขารัวๆอยู่แล้วพี่น้อง พูดนะครับอุ้ยแต่ปวดปวดอยู่พี่น้อง อ่าเป็นหกเลยพูดอ่ะ อุ้ยเบื้องดอกนี่พี่น้องพูดอ่ะป๊าดมันเป็นโล่บอกครับพูดอ่ะโอ้ยปะตองกับเขาเอา พูดอ่ะ ป๊าดเบื้องเอาพี่น้อง คักคักดอกนี่พูดอ่ะโอ้ย อ่ะจับปะตองก่อนนะครับผมพูดอ่ะ อุ้ยเห็ดอยู่ ตูปูหยดโอปออยู่พี่น้อง ยังเขานอกพูดอ่ะตีน้ำบุ๊บบุ๊บบุ๊บตองไงหรือเปล่าพี่น้องฮึบ โอ้ปะตองนี่เลยครับปลาข้าวต้นนะพี่น้อง อ่าเรียบร้อยครับ ข้าวไงครับพี่น้องเสือโสมพูดอ่ะอุ้ย อาจจะ ซ่อนกันแน่ด้วยครับพี่น้องคนหลาย คนนะโอ้ยเขารั่วๆได้พี่น้องเมืองเลี้ยงกันต่อยอยู่ ขาวจนพูน
Babe, babe, come here for a second. Babe, just give me one second. Open the open the cards right here. Just open the game. Right here, right here. Come here. Come here, babe. Just open it.
ครับเสื้อแดงอ่าพี่น้องคนนะโอ้ยยังได้เป็นโมนโมอยู่แล้วพี่น้อง อ่าครึ่งชั่วโมงแรก โอ้ยปลาคอโดดเสือสมพี่น้องโอ้ยโดดโดดโดดเสือสมปลาคอครับพี่น้อง โอ้ยโดดอีกแล้วโดดอีกแล้วคุณอ่ะโอ้ยปลาคอครับแล้วพี่น้องเสือสม อ่าเรียบร้อยครับผม โอ้บุญนะครับพี่น้องเสือแดงยังเขานอกบุญโอ้ปะตองไงเขาครับผมเห็นมาเนาะพี่น้องบุญนะ ปะตองคือปลาข้าว บุญนะอุ้ยนางหัวใจครับผม โอ้ภาพอาจจะพอชัดนะครับพี่น้องเนาะ พูดมันหลายบุญนะ ยังไม่ได้นะครับพี่น้องยังไม่ได้นะครับมาแล้วมาแล้วยังไม่ได้นะพี่น้อง เห็นไหมครับคุณอ่ะ น่าจะเป็นปลาข้าวนะพี่น้องเบื้องจาก หัวแล้วครับผม อ่าปลาข้าวครับพี่น้องปลาข้าวไงครับ คุณนะเอาอยู่ไปอยู่ครับพี่น้องเอา ยังไม่ได้นะครับพี่น้องเสือแดงๆนะครับ อ่าเห็นตัวหัวแล้วยังต้องไงนะ ปึ๊บ โอ้น่าจะเรียบร้อยหรือเปล่าโอ้ยังไม่ได้ครับพี่น้อง ยังไม่ได้ครับ อ่าเรียบร้อยแหกระจอบเอาปลามือสองนะ <laughs> ห่างแหไปทานแล้วเด้อนะ อุ้ยปลายังเขาปลาโด โอ้บ่เห็นครับพี่น้องนี่ยินแต่เสียงหาอยู่ เสือสีฟ้าปลาโดเขาเห็นบ่พี่น้องมาตัวใหญ่เลยรุ่นแขนหมดนะครับอ่าสันลงของเลยนะ เสือแดงครับ โอ้ยปลายังนะโอ้ตัวบักใหญ่พี่น้อง อ๋อปลาข้าวใหญ่มาครับ อ่าเรียบร้อยแล้วครับ คุณนะปึ๊ดอ่าเป็นพกเป็นพกครับผม ไงครับพี่น้องเอาเอา อยู่บ่อยู่ครับ ฮึบโดดโดด เอาได้บ่ได้ครับพี่น้อง อยู่ฟังอ่าเรียบร้อยครับผม อ่าบัตรจะเบอร์เนี่ยได้พี่น้องโอ้ปลาข้อเขาอีกแล้วพี่น้องอ้าวโดดอีกแล้วโดดอีกแล้ว อ่าเรียบร้อยครับผม ยังเขาเรื่อยๆบางคนก็ได้พกยังไงพี่น้อง ปึ๊บ โอ้ขนาดพี่น้องป้า อ่ายังได้เรื่อยๆอยู่ครับผม โอ้ยปลาคอครับพี่น้องปลาคอเขาอีกแล้วเอาโดดโดดโดดอยู่อยู่ครับเอาโดด ฮึบยังไม่ได้เลยพี่น้องฮึบไปแล้วอ้อมแล้วอ้อมแล้ว อ่าเรียบร้อยครับผม อ่าปลาคอเขาอีกแล้วพี่น้องเอาแล้วอ่าปลาคอยังเหลือได้พี่น้อง ฮึบโอ้ผู้ตักง่ายกับตักง่ายนะพี่น้องเอาผู้ดับปลาขาวกับเขาเป็นมูกไง โอ้โหนะพี่น้องเอาหมูบุกไงเลยคุณนะ อุ้ยโดดตรงแรงแรงหมดครับ โอ้ยเขาเป็นมูเลยพุ่นพี่น้องข้างหลังกับเขา มาครับเพื่อนนี้ครับพี่น้องพุ่นนะเขาเป็นมูครับพี่น้อง นี่ครับอ่าได้เป็นมูมูพี่น้อง
ได้ปลาเย็น ให้ที่ราคาแต่ว่า เปลี่ยนแล้วครับ เอาเอา เอาเลย ไปแบบบอก โอ้ยบอก นี่ก็ตีเห็นอยู่แม่นั่นดอกเกียร์กับเกียร์ได้กูดอกมันจะตีเห็นอยู่แม่เออมันจะได้เห็นตีนดอก
ถ้าหน้าเราต้องเขาจะเป็นราคา
เออ นั่นไปเขาเก่าก็ให้ที่พันหนึ่งเอาได้คนกันซื้อถ้าคนไปเห็นตีนคนกันซื้อมาแล้วสี่ห้าพันเลย ว่าถ้าไปเห็นอยู่ไปมาก มันตีเป็นตีมาเอา
อุ้ยพุ่นนะโดดตรงแรงแรงพี่น้องเอา พุ่นนะอุ้ยมูเลย
เดียวจะหลงกันว่า
แต่ละกีดอยู่ใส่อีกอ่ะ ปลายังเขา
คนแบบว่าคนแบบว่า เอาไว้เยอะกว่านั้นเงินกูให้ดีกูไม่ได้เงินพันเดียวนี่ สามร้อยเขาเอา
คนทุกคนหาหมกขายแพง
เรื่องเขาติดตามขายเนาะพันหนึ่ง มันเอาไปตีนจะเงินคุ้มไปเอาโอ้ยก็เอาไปได้ไก่มันเกี่ยวได้กู้เห็นเราเดี๋ยวไปยังตีนเราแม่ คนไหนที่ราคานี่
เอาเอาคิดว่าไม่ดีเยอะแต่ว่าเขาก็ถือ
ตีมาเลย
แล้วพี่น้องของแง่เขาแล้วเสืออะไรพี่น้องยังเขาเนาะฮึบ ยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้เด้อ ฮึบป่ายังเนาะไม่เห็นตัวด้วยพี่น้องอ๋อแล้วแล้วโอ้ปลาคอครับปลาคอ ยังไม่ได้นะครับ
เคยเอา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 
เห็นมาเนาะครับพี่น้องโอ้นะครับ บอครับพี่น้อง
เดี๋ยว
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องกล้องอาจจะบนี้ อ่าเรียบร้อยครับผม ขาตั้งก็สูงสูงงามเหมือนเดิมพี่น้องโอ้แม่งหลังกับเขาแล้วครับเสียทีเงิน ดูนะ
ของเราเลยนะข้ามเขาได้เป็นไรบ้าง
เขาเรื่อยๆครับพี่น้อง ป่ายูโซนี่บ่สังเกตท่านี้ยกเขาดีดีครับ
ได้เรียนนั่นน่ะ น่าจะโตกันแยกไกล ไป เออ
แห้งเลยบอก
ผู้ขัดด้วย แห้งไปเลย เป็นที่ดินไปแห้งไปแล้วก็สิไปที่เลยก็ว่าแม่น เดี๋ยวเบิ่งน้ำบ่แม่น น้ำมาสิว่าเราก็
คุณน่ะอุ้ยกับเจ้านี่บ่ธรรมดาพี่น้องคุณน่ะ
ยังกันลักกันลักษณะนี้แล้วว่ามันย้ายกันไป เออ เห็นแล้วก็ตู้ คือได้ล่ะ เอาปากเข้า
อุ้ยคุณน่ะเนาะ คุณน่ะอุ้ยยังเป็นพกอยู่พี่น้องเนาะ ก็ตายแง่กับมีดเลยล่ะครับ พอฟังครับพี่น้องเอาแหฟังเราคอคุณน่ะอ้าว พอครับพี่น้องบอกเอ้าโอ้ยหลุดมือมาแล้วเลยเดี๋ยวดินดินดิน เดี๋ยวนี่พี่น้อง เอาได้หมันบักคอยอีกแล้วพี่น้องคุณน่ะ โอ้โหตัวที่สองเลยที่เห็นครับพี่น้องเอาหมันอีกแล้วคุณบักคอย อ่าครับพี่น้องจะสรุปปลาเบื้องข้าวด้วยบันบรรยากาศเนาะเขาเจ้าปลามาขายข้างหนองครับพี่น้องมันที่มีทุกหนองอ่ะ อ่าเบื้องครับพี่น้องปลาดูใหญ่ ข้าวประมาณนี้นะครับพี่น้องเด้อผู้คนหมานเนาะ
ใส่หม้อดิ
อ่าเต็มทั้งสีเลยพี่น้องอ่าข้าวประมาณนี้นะครับผม
ลงไปอีกลงไปอีก
โอ้ยพี่น้อง ผู้คนหมานนะผู้ปาด
เรียกตัวใหญ่ออก
ยี่สิบสามสิบโลพุ่นแล้วพี่น้องนี่นี่นี่เพิ่นเอาออกข้างนอกพี่น้องเพิ่นกำลังกัดปลาใหญ่ออก
อ่าฮะ
ปลาดูปลาดเขาลายตัวนี้
มันเต็มปากอยู่
ข้าวประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ
อ้าว
อ่าครับพี่น้องอีกเจ้าหนึ่งขึ้นมาโอ้
บ่เท่หมดดิ
อันนี้ยังที่หน่อยเดียวเด้อพี่น้องเด้อปลาประมาณ สิบกิโลได้แล้วเนี่ย ข้าวประมาณนี้นะครับ อีกเจ้าหนึ่งพี่น้องปลาดเบิ่งเด้อปลา คักคักคัก สายกองพ่อสายกอง
ปลาสะดุ้ง
พูดอะ เบิ้งขนาดคลองนะเกือบเต็มคลองนะพี่น้อง <laughs> เบิ้งครับป้าปลาข้าวเบิ้งเปรียบเทียบใส่ครับเด็กหน่อยว่าพี่น้องปลาข้าวไงปะ อ่าประมาณนี้นะครับผมเจ้าหนึ่งมันเอาขึ้นมาได้พี่น้องเกือบเต็มคลองเลยนะพี่น้องเด้อคลองเนี่ย อ่าสิประมาณนี้ครับตัวปลาครับ แน่นๆพี่น้องพอละสามสิบโลขึ้นแล้วตอนนี้ที่เหลียวเลียวเบิ้ง